สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะในอักษรออนเลิร์นวิชาภาษาไทยชั้นป .4 กับครูฝ้ายนะคะ เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนไปแล้วเรื่องอักษร3หมู่ไตรยางศ์นะคะแล้วก็เรื่องคำเป็นคำตายซึ่งทั้งสองอย่างนั้นเป็นพื้นฐานที่เราจะนำมาใช้ในการเรียนเรื่องการผันอักษรการผันวรรณยุกต์นั่นเองค่ะเด็กๆการผันวรรณยุกต์เป็นอย่างไรเราจะได้เรียนกันในชั่วโมงนี้นะคะเด็กๆว่า ผันวรรณยุกต์ต้องผันอย่างไรออกเสียงอย่างไร แล้วก็มีวิธีการผันอย่างไรไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ดูภาพ เพื่อนของเราสักนิดนึง เพื่อนของเราถามว่า คำว่าแจว เมื่อใส่รูปวรรณยุกต์เอก หรือรูปวรรณยุกต์โท จะอ่านว่าอะไร แจวใส่รูปวรรณยุกต์เอกดูนะคะ กลายเป็นแจ่วค่ะเด็กๆเด็กๆรู้จักแจ่วไหมคะเป็นเครื่องจิ้มชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆแล้วถ้าใส่ รูปไม้โท เป็นแจ้วนะคะ พูดแจ้วแจ้ว เห็นไหมคะเด็กๆแจวแจวแจ้ว ใส่รูปวรรณยุกต์ต่างกัน เขียนต่างกันเลยค่ะแล้วก็ความหมายของคำก็ต่างไปด้วยนะคะเด็กๆ คราวนี้ เราจะได้เรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์แล้วค่ะเด็กๆ แต่ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน มาลองจำแนกคำที่ครูให้ไว้สักนิดหนึ่งนะคะเด็กๆอ่านคำไปพร้อมๆกันก่อนค่ะ ทราย จัน เล็ม ตับ ถ่าน สูตร ฝ้าย เรื่อง กล้อง โจ๊ก มด ผิว เดี๋ยว หวาน น้ำ ทั้งหมด 15 คำ เด็กๆอ่านอีกครั้งนะคะ ทราย จัน เล็ม ตับ ถ่าน สูตร ฝ้าย เรื่อง กล้อง โจ๊ก มด ผิว เดี๋ยว หวาน น้ำ ถ้าเราจะจำแนกคำเหล่านี้โดยที่ จำแนกตามรูปวรรณยุกต์ จะได้อย่างไรนะ หากเราจำแนกคำตามรูปวรรณยุกต์ โอ้เด็กๆดูนะคะคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เยอะมากเลย คำที่มีไม้เอกมี2คำ คำที่มีไม้โทมี3คำ คำที่มีไม้ตรีมีคำเดียวและคำที่มีไม้จัตวาก็มีคำเดียวเช่นกัน นะคะคำที่ไม่มีรูป เด็กๆอ่านคำแล้วลองสังเกตเสียงของคำดูนะคะ ทราย จัน เล็ม ตับ สูตร มด ผิว หวาน เอ๋ เด็กๆสังเกตได้ไหมคะ เสียงของคำเนี่ยระดับเสียงเนี่ยจะแตกต่างกันแต่ว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์เหมือนกันเลย ส่วนคำที่มีไม้เอกนะคะถ่าน เรื่อง ถ่าน เรื่อง สังเกตเห็นไหมคะเด็กๆมีรูปวรรณยุกต์เดียวกันแต่ว่า ระดับเสียงของคำเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะคะ มาดูคำที่มีไม้โทกันบ้างค่ะ ฝ้าย กล้อง น้ำ แล้วคำที่มีไม้ตรีนะคะ โจ๊ก และคำที่มีไม้จัตวา เดี๋ยว แต่ละคำเนี่ยค่ะจะมีระดับเสียงไม่เท่ากันนะคะแม้ว่า จะมาอยู่ในหมวดเดียวกันก็ตาม มาลองเปลี่ยนวิธีจำแนกใหม่ค่ะเด็กๆคราวนี้เรามาจำแนกตามเสียงวรรณยุกต์ดูบ้างนะคะ จากคำที่ครูให้ไปทั้งหมดเนี่ย15 คำ เมื่อนำมาจำแนกตามเสียงวรรณยุกต์แล้ว เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ได้เสียงละ3คำเท่ากันเลยค่ะเด็กๆมาดูเสียงสามัญกันนะคะเสียงสามัญบันไดขั้นแรกสุด ได้แก่คำว่า ทราย จัน เล็ม ทราย จัน เล็ม ระดับเสียงเดียวกันหมดเลยค่ะเด็กๆมาที่เสียงเอกค่ะบันไดขั้นที่2เสียงเอกนะคะ ตับ ทาน สูตรตับ ทาน สูตร ระดับเสียงเดียวกันเลยค่ะ มาที่เสียงโทค่ะบันไดขั้นที่3ฝ้าย เรื่อง กล้อง ฝ้ายเรื่อง กล้อง เห็นไหมคะเด็กๆสังเกตเห็นได้ใช่ไหมคะระดับเสียงเดียวกันค่ะ เสียงตรีค่ะเด็กๆบันไดขั้นที่4นะคะ โจ๊ก มด น้ำ โจ๊ก มด น้ำ และเสียงจัตวาค่ะเด็กๆบันไดขั้นที่5นะคะบันไดขั้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยว หวาน ผิว เดี๋ยวหวานผิว เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ คำแต่ละเสียงเนี่ย ในแต่ละเสียงวรรณยุกต์เนี่ยนะคะจะมีระดับเสียงเดียวกันเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาระดับเสียงเดียวกันแต่เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ คำบางคำเนี่ยอย่างคำว่าผิว มีเสียงจัตวา แต่ว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์เลย หรือ คำว่าน้ำ มีเสียงตรี แต่มีรูปวรรณยุกต์โท คำว่าเรื่องมีเสียงโท แต่มีรูปวรรณยุกต์เอก หรือคำว่าตับ ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยแต่มีเสียงเอก นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าคำที่ไม่ตรงกับใจค่ะปากไม่ตรงกับใจนะคะคำในภาษาไทยนะคะ รูปกับเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันค่ะ อันนี้ก็จะเกิดเหตุเนื่องมาจาก ทั้งคำเป็นคำตายแล้วก็อักษรสามหมู่ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะก็จะทำให้เกิด คำที่มีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน ทีนี้ เราก็จะมาฝึก ผันเสียงวรรณยุกต์กันแล้วค่ะเด็กๆเราจะเริ่มจากอักษรกลางก่อนเลยนะคะ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ อักษรกลาง มีอะไรบ้าง มีกี่ตัวเนาะยังจำได้ใช่ไหมคะ ไก่ แจ้ ดิ้น ตาย บน ปาก โอ่ง9ตัวนะคะเด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ อักษรกลางคำเป็น จะผันวรรณยุกต์ได้ครบ5เสียง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ เด็กๆจำคำเป็นได้ใช่ไหมคะว่าคำเป็นมีลักษณะอย่างไร ส่วนอักษรกลางคำตาย ผันวรรณยุกต์ได้4เสียง นี่แค่อักษรกลางก็ต่างกันแล้วนะคะเด็กๆ อักษรกลางคำตายเนี่ยพื้นเสียงจะเป็นเสียงเอก แต่ว่าอักษรกลางคำเป็นพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ เห็นไหมคะต่างกันแล้วนะคะเด็กๆอันนี้ก็ถึงได้ว่าเด็กๆจะต้องเรียนเรื่องคำเป็นคำตายแล้วก็อักษรสามหมู่มาก่อนฝึกผันวรรณยุกต์นั่นเองค่ะเด็กๆมาลองฝึกผันเสียงวรรณยุกต์กันนะคะเด็กๆอักษรกลางคำเป็นเช่นคำว่า กา กา ก้า กา กา อันนี้ครูไล่ตามเสียงสามัญเอกโทตรีและจัตวาเลยนะคะเด็กๆกา กา ก้า กา กา มาดูคำว่าจนกันค่ะ จน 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 คำว่าเอยค่ะเอย เอย เอ้ย เอ้ย เอ๋ย นี่คืออักษรกลางคำเป็นนะคะเด็กๆฝึกผันอีกทีนะคะ กา กา ก้า กา กา จน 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 เอย เอย เอ้ย เอ้ย เอ๋ย พื้นเสียงของอักษรกลางคำเป็นคือ เสียงสามัญนะคะเด็กๆตรงนี้นะคะ และ ผันได้5เสียงครบเลยนะคะเด็กๆ รูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกันทุกคำค่ะ มาที่อักษรกลางคำตายกันนับบ้างนะคะเด็กๆ สังเกตเห็นช่องสีเขียวตรงนี้ไหมคะว่าไม่มี เพราะว่าอักษรกลางคำตาย พื้นเสียงคือเสียงเอก นี่นะคะ พื้นเสียงคือเสียงเอก คำพื้นเสียงเนี่ยเด็กๆสังเกต ได้ง่ายมากเลยว่าคำไหนเป็นคำพื้นเสียง นะคะ ก็คือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ตรงนี้เห็นไหมคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลย แต่ว่ามีเสียงเอกนะคะ อักษรกลางคำตาย ผันได้4เสียง พื้นเสียงเป็นเสียงเอก เช่น ปะ เด็กๆออกเสียงดูนะคะ ปะ เป็นเสียงเอกนะคะ แต่ว่าไม่ต้องมีรูปวรรณยุกต์เอก ผันเสียงโทเป็นปะ ปะ ปะ ออกเสียงลำบากนิดนึง เพราะว่าเป็นเสียงสั้นนะคะ อักษรกลางคำตาย ปะ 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 กาด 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 โบก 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 จะสังเกตว่า คำที่มีเสียงจัตวาเนี้ยนะคะ จะออกเสียงยากนิดนึง แล้วก็จะไม่ได้มีคำใช้ในภาษาไทยนะคะ แต่ว่าคำที่เป็นอักษรกลางคำตายเนี่ย ก็ยังคง มีรูป วรรณยุกต์ตรีและโท และจัตวา ตรงตามเสียงอยู่นะคะเด็กๆ สรุปสักนิดนึงค่ะ อักษรกลางคำเป็น ผันได้ครบ5เสียง รูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ เช่น กา จน เอย ผันด้วยไม้เอกเป็นเสียงเอก กา จน เอย ผันด้วยไม้โทเป็นเสียงโท ก้า จน เอย ผันด้วยไม้ตรีเป็นเสียงตรี กา จน เอย ผันด้วยไม้จัตวาเป็นเสียงจัตวา กา จน เอ๋ย มาลองฝึกผันเสียงตามแนวตั้งดูนะคะ กา กา ก้า กา กา จน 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 เอย เอ่ย เอ้ย เอ้ย เอ๋ย นี่คืออักษรกลางคำเป็นนะคะ ส่วนอักษรกลางคำตายจะผันได้4เสียง รูปและเสียงตรงกันค่ะ แต่ว่าพื้นเสียงเนี่ยเป็นเสียงเอก เช่น ปะ กาด โบก ผันด้วยไม้โทเป็นเสียงโท เช่น ปะ กาด โบก ผันด้วยไม้ตรีเป็นเสียงตรี ปะ กาด โบก ผันด้วยไม้จัตวาเป็นเสียงจัตวา ปะ กาด โบก ออกเสียงลำบากนิดนึงค่ะสำหรับเสียงจัตวา คราวนี้มาลองออกเสียงเป็นแนวตั้งดูนะคะเด็กๆ ปะ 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 กาด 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 โบก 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 เด็กๆสังเกตคำในแถวนี้นะคะ พวกนี้ ที่ครูวงไว้นะคะ มักไม่มีใช้ในภาษาไทยนะคะ เป็นแค่เสียงไว้เฉยๆ ฝึกผันวรรณยุกต์อักษรกลางไม่ยากใช่ไหมคะ เพราะว่าอักษรกลางเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรูปและเสียงวรรณยุกต์เนี่ยจะตรงกัน มีแค่อักษรกลางคำตายเท่านั้นที่ว่าพื้นเสียงเป็นเสียงเอก แต่ว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ส่วนถ้าเป็นอักษรกลางคำเป็นผันได้5เสียง รูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน อันนี้เป็นการฝึกผันวรรณยุกต์จากอักษรกลาง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สุดแล้วค่ะ คราวนี้มาทดสอบความรู้ก่อนที่จะไปฝึกผันวรรณยุกต์กับหมู่อักษรหมู่อื่นๆดูนะคะเด็กๆ ครูจะให้เด็กๆเนี่ยฝึกผันวรรณยุกต์ของคำจากภาพ มีภาพอะไรบ้าง มาดูกันค่ะเด็กๆ ภาพแรกภาพนี้นะคะ เป็นกริยา คือเหวี่ยงของออกไปไกลๆ ปานั่นเองค่ะ ส่วนภาพนี้คือภาพ เต่า นี่คือภาชนะชนิดหนึ่งแก้วค่ะเด็กๆ และนี่คือสัตว์ ปู ส่วนรูปนี้ โบ และภาพสุดท้าย กล้วยค่ะเด็กๆ ทั้งหมดนี้นะคะ ทุกภาพเลยเมื่อเขียนเป็นคำแล้วคือคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางทุกตัวเลย เด็กๆฝึกผันได้ใช่ไหมคะไม่ยากหรอกมาฝึกผันไปพร้อมๆกับครูนะคะ คำแรกนะคะ ปา ปาเป็นอะไรคะคำเป็นหรือคำตายคะเด็กๆปาแน่นอนประสมสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดคำเป็นค่ะ ผันได้5เสียง ปา ป่าป้าป้าป๋า อีกครั้งนะคะเด็กๆปา ป่าป้าป้าป๋า แล้วคำนี้ล่ะคะเด็กๆ เต่า เต่า สระเอาสระเสียงสั้นเอ๊ะแต่อย่าลืมว่ามีข้อยกเว้นสำหรับคำเป็นคือถ้าผสมกับสระอำไอไอเอา ถือว่าเป็นคำเป็นเพราะฉะนั้นเต่า อักษรกลางคำเป็น ผันได้ครบ5เสียงค่ะ เต่า เต่า เต้า เต้าเต๋า อีกครั้งนะคะเด็กๆเต่าเต่า เต้า เต้า เต๋า ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆมาดูคำต่อไปกันค่ะ มาคำนี้ก่อนนะคะ แก้ว แก้วผสมสระแอ สระเสียงยาวแถมมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอีกเป็นคำเป็นแน่นอนค่ะฉะนั้นคำเป็นผันได้ครบ5เสียงค่ะ แก้ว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  ผันได้ใช่ไหมคะเด็กๆแก้ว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  คำต่อมาเลยค่ะปู คำนี้ง่ายค่ะปูสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดเป็นคำเป็นแน่นอนค่ะเด็กๆปู ปู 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 ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆมาดูคำต่อไปกันค่ะ คำนี้โบ เหมือนปูเลยค่ะผสมสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกด ผันได้5เสียงค่ะ โบ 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 อีกครั้งค่ะโบ โบ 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 ง่ายใช่ไหมคะและคำสุดท้ายค่ะเด็กๆกล้วยค่ะกล้วย ผสมกับสระอัว สระเสียงยาวแถมมียอยักษ์เป็นตัวสะกดด้วยแน่นอนค่ะคำเป็นอีกแล้ว กล้วยผันเสียงวรรณยุกต์ได้ว่า กลวยกลวยกล้วยกล้วยกลวย อีกครั้งค่ะ กลวยกลวยกล้วยกล้วยกลวย ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆการฝึกผันวรรณยุกต์กับอักษรกลางเนี่ยยังไม่ยากเท่าไหร่ยังไม่ซับซ้อนมากเพราะว่ารูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์เนี่ยยังตรงกันนะคะแล้วก็อักษรกลางคำเป็นเนี่ย ยังผันได้ครบ5เสียงโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวอักษรอื่นๆซึ่งเด็กๆควรจะกลับไปฝึกฝนฝึกผันวรรณยุกต์กับอักษรกลางให้มากๆนะคะเพื่อที่จะได้อ่านออกเสียงคำเนี่ยได้ถูกต้องแล้วก็ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง ชั่วโมงถัดไปนะคะเด็กๆนอกจากอักษรกลางแล้วอย่าลืมว่าเรายังมีอักษรสูงและอักษรต่ำอีกซึ่งอักษรสองหมู่นั้นมีวิธีการผันวรรณยุกต์อย่างไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนในชั่วโมงถัดไปนะคะส่วนชั่วโมงนี้อย่าลืมกลับไปฝึกฝนมากๆนะคะเด็กๆครูต้องจากกันไปแล้วสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education